สวัสดีครับ เรามาถึงเขาเรียกว่าหัวข้อที่ สามสำหรับหนังสือเล่มนี้หนังสือเล่มนี้นะครับ ความลับของสมองเงินล้านนะครับ The Secret of the Millionaire Mind นะครับของคุณทีฮาร์ฟเอเกอร์ให้ต้องให้เกียรติเขานิดนึงนะครับ แต่ว่าวันนี้ผมจะมาแชร์และที่เหลือคุณไปซื้ออ่านเอานะ จะเป็นภาษาอังกฤษภาษาไทยก็ได้ก็มีนะครับ อย่างที่ผมบอกนะครับ ผมไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียกับหนังสือเล่มนี้นะนะครับ แต่ว่าอยากให้แชร์เพราะว่าเป็นหนังสือที่เปลี่ยนความคิดผมมาเยอะเหมือนกันนะครับ โอเค ข้อต่อไปครับเรามาดูกันว่า คนที่เขาสำเร็จเนี่ยห้าเปอร์เซ็นต์เนี่ยนะครับเขาบอกว่าเขาสัญญากับตัวเองว่าเขาจะสำเร็จครับนะครับ หรือร่ำรวยหรือมั่งคั่ง แต่คน เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ครับเขาแค่อยากสำเร็จ แค่อยากสำเร็จ พฤติกรรมง่ายๆฮะอยากรวยใช่ไหมก็แค่อยากรวย แต่ไม่อยากทำก็ไปซื้อหวยเล่น เออ <laughs> นะโอเคเนาะแค่อยากรวยก็ไปเล่นการพนันเพื่อคิดว่าหวังจะได้การพนันมาเป็นเรื่องของความรวยนะครับ หรือมีความเพ้อฝันแต่ไม่เคยทำอะไรเพิ่มเติมนะครับ หรือไม่หาความรู้เพิ่มเติมในการสร้างความร่ำรวยความสำเร็จความมั่งคั่งให้กับตัวเองนะครับ นั่นคือคุณสมบัติของคน เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าคุณเป็นอย่างนั้นอยู่นะครับ ก็ถ้าคุณอยากเป็นคน ห้าเปอร์เซ็นต์ ผมแนะนำครับ นี่ครับ สัญญากับตัวเองนิดนึงครับ สร้างสัญญาแปลว่าอะไรฮะนะครับ วันนี้ถ้าคุณไม่สร้างสัญญาตรงนี้เอาไว้กับตัวเองความหนักแน่นของจิตคุณอย่างนี้ จิตและสมองคุณเนี่ยเขาต้องการการ confirm จากคุณ ถ้าคุณ confirm ว่าคุณจะต้องสำเร็จ เขาจะนำพาเหตุและปัจจัย หรือพาคุณไปเจอนะครับ แต่ถ้าคุณไม่เคย confirm อิเละเขขะแล้วก็สิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ เจออะไรคุณก็จะโดนลากไปอย่างง่ายๆ นี่ครับ ดังนั้นครับ ภาษาที่คุณใช้กับจิตกับสมองคุณเนี่ยสำคัญมาก สัญญาภาษาอังกฤษก็ commit นะ ผมก็ไม่รู้ว่ามันแปลว่าสัญญาหรือไม่ แต่ว่า commit นั้นแปลว่าการหูสร้าง commitment จะต้องแบบ เฮ้ยสำเร็จ แต่คนนี้สำเร็จก็ได้ หรือไม่สำเร็จก็ได้ ถูกไหมครับนะฮะตามธรรมชาติแล้วเนี่ยนะครับ ภาษาที่คุณป้อนให้ตัวเองเนี่ยสำคัญมากนะครับ ไม่ว่าคุณจะเอางี้ คุณลองดูแล้วกัน คุณเคยอยากออกไปเที่ยวกลางคืนแล้วทะเลาะกับพ่อแม่ไหมโหอยากออกไปมากกลางคืนอยากไปเที่ยวมากเลยทะเลาะกับพ่อแม่ก็ต้องไปเสียเงินตั้งเยอะก็ต้องตำรวจก็จับขากลับยังไปเลยอ่ะคิดดูดินี่คือคุณ commit กับตัวเองว่าคุณจะไปเที่ยวกลางคืน เห็นไหมฮะกิเลสมันแรงกิเลสมันแรง แต่ถ้าคุณใช้มันผิดวิธีอ่ะมันจะไปคนละเรื่องเลย โอเคไหมครับ แต่ถ้าคุณใช้มันถูกวิธีนะครับ ความอยากคุณบางครั้ง มันก็เป็นมรรคเป็นผลได้ก็คือ เป็นการสร้างความอิสระให้กับคุณ วันนี้ถ้าคุณอยากเป็นคนที่มั่งคั่ง คุณจะต้อง commit กับตัวเองว่าคุณจะต้องเป็นคนที่มั่งคั่งให้ได้ เมื่อ commit ปุ๊บอย่างที่ผมย้ำไปมันจะนำพาเหตุและปัจจัยและพาตัวคุณเองออกไปเจอนะครับคำตอบหลายๆคำตอบที่คุณต้องการอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นครับเอาให้ชัดเจนว่าคุณอยากได้อะไร คนคนนี้นะครับถามว่าเป็นได้ไหม ผมบอกได้เลยครับ ไม่ว่าคุณจะคิดอะไรก็ถูกทั้งนั้นครับ และเจอกันในวิดีโอต่อไปครับ สวัสดีครับ